วิธีลงทะเบียนคนว่างงาน อันดับแรก เข้าไปที่หน้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ว่างงาน แล้วคลิกเข้าไปที่เว็บ DOE แล้วให้คลิกเข้าสู่ระบบสำหรับคนทั่วไป จากนั้นให้คลิกเข้าสู่ระบบ คลิปนี้จูนจะเข้าสู่ระบบด้วยไทย ID หลังจากที่เราคลิกแล้วก็จะมี QR code เด้งขึ้นมา ให้เราเข้าสู่ระบบผ่านไทย ID เมื่อล็อกอินเข้ามาได้แล้วให้เราคลิกขึ้นทะเบียนและรายงานตัว กรณีว่างงาน แล้วคลิกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้กรอกรายละเอียดของเรา ตัวนี้กรอกให้ครบเลยนะคะ กรอกเสร็จแล้วให้กดบันทึกด้านล่างเลยค่ะ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการรายงานตัวค่ะ ไปที่ขีด3ขีดมุมด้านบนค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่แท็บรายงานตัวค่ะ แล้วคลิกตรงช่องขึ้นทะเบียนว่างงานค่ะ แล้วก็จะเด้งมาหน้าขึ้นทะเบียนว่างงานค่ะ ก็จะมีช่องให้ใส่สาเหตุการลาออก แล้วก็ชื่อบริษัทที่ออก อันนี้ถ้าเราใส่เลขนิติบุคคลของบริษัทลงไปก็จะมีชื่อของบริษัทเด้งขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีให้สมัครงานด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถกรอกข้อมูลได้เลย ก็จะมีให้ใส่ตำแหน่งงานที่สนใจ แล้วก็เงินเดือนที่ต้องการ แต่ถ้าใครไม่สนใจให้คลิกไม่ประสงค์จะสมัครงาน แล้วก็คลิกถัดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกปัจจุบันท่านประกอบอาชีพอิสระอยู่หรือไม่ แล้วเขาจะมีให้เลือกอาชีพอิสระ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรให้เลือกเป็นอื่นๆก็ได้ค่ะ แล้วกดบันทึกและตกลงค่ะ ขึ้นบันทึกข้อมูลสำเร็จ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการลงทะเบียนคนว่างงาน ก็จะมีกำหนดการรายงานตัวครั้งต่อไปให้เราทราบด้วยค่ะ